ตัดมาที่กล้องนี้ก่อนเลยแล้วกันนะบิดแล้วชิงฮะ แตะเครื่องสองคนนะตรงนี้ฮะบวมบวม กับเซเซมากองดองฮะบิดแล้วชิงครับบิดแล้วชิงฮะ เหมือนจะเจอแล้วครับโอ้โหฆาตกรครับเป็นเดอะสลิงเกอร์ฮะ อือหือ เหมือนจะไล่กันเกิดขึ้นแล้วครับผมตัดมาที่นี้ซาเดมาดองโดนไปแล้วครับโอ้โห เหมือนจะเข้าแมสแมคโครครับตรงนี้เป็น safe zone นะครับผม เสมากองดองฮะ เหมือนจะฉีกเข้าบ้านใหญ่ไปเลยครับผมบอกวนหาต่อไปแล้วกันพี่ฉีกแล้วก่อนพี่ฉีกมาก่อนละกัน เอาเหมือนจังหวะนี้ไปโดนใครครับหนึ่งที เหมือนมาโดนบิดแล้วหนึ่งฮะโอ้โหดวงอะไรจะไปซวยขนาดนั้นครับวิ่งเนียนๆอยู่ดีๆจ้าเอ๋ทั้งนั้นนะผม เหมือนจะฉีกเล่นตรงนี้นะครับผมตรงนี้ไม่มีครับโล่งจัดชัดจริงโอ้โห หลบได้ยังไงพระเจ้าครับผมโอ้โหหลบอีกทีนึงฮะ ไม่แม่นหรือเปล่าจังหวะนี้ killer เข้าแมส safe zone ไปก่อนครับเข้าแมสทึบไปก่อนนะจังหวะนี้ เหมือนจะไล่ไม่ไล่เหมือนจะไล่อยู่ครับเหมือน โอ้ตรงนี้โอ้โหหลอกไฟเนียนจัดๆแล้วแกะโทเทมไฟไปแล้วด้วยฮะ เหมือนจะ regroup กันนะตรงนี้เอา มีล้มร้องครับหรือเปล่าฮะ จังหวะเมื่อกี้ร้องจ้ากันทีเดียวครับสามคนนะร้องพร้อมกันนะ ตรงนี้ปั่นสองเนียนๆไปก่อนนะ แล้วเจอแล้วด้วยฮะ เจออย่างไวครับผม เหมือนจะกลับไปฮะ ยังไงดี ตรงนี้ต้องตัดสินใจช่วยครับผมแล้วช่วยทันแล้วด้วยฮะ แต่ไม่โดนครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับ ยิงไม่โดนได้ไงฮะโดนแล้วครับผมตัดมาที่บวมบวมนะน่าจะโดนแล้วครับทิ่มไปแล้วครับ บวมบวมเหมือนจะตัดเข้ามาเล่นบ้านใหญ่หรือเปล่าฮะ แต่เหมือนกับว่า killer ไม่ตามด้วยหรือเปล่าฮะ เข้ามาเช็คที่บ้านใหญ่เฉยเลยฮะ ตามครับผมตัดสินใจไล่ฮะ killer ตัดสินใจไล่บวมบวมครับผม บวมบวมกับเซเว่นนะครับจังหวะนี้จุกอยู่บริเวณดาดฟ้าของบ้านใหญ่ครับยังวนอยู่บ้านใหญ่ครับผม แล้ว step ฉีกตรงนี้ยังไง เหมือนจะหลุดหรือเปล่าฮะ เหมือนจะหลุดจริงด้วยครับผมเหมือนจะหลุดมาเจอเซเซมากองดองฮะเซมากองดองยึกยึกยักยักอยู่ตรงนี้แต่ยึกทำไมไม่รู้ฮะแต่โดนไปก่อนแล้วกันนะผม โอ้โห เกมอย่างเกมอย่างระทึกครับนัดจริง เหมือนจะเก็บทุกเม็ดนะ มีหลอกไฟครับผมแต่ฉีกออกมาจากแมสเลยแล้วกันนะ โอ้โหล็อกหลบไปหนึ่งทีฮะเซมากองดองฮะ เอ้าโดนแล้วครับจังหวะนี้โดนโดนแล้วล่ะฮะ เหมือนจะล้มไปแล้วครับ แล้วจะตัดสินใจอุ้มแขวนเลยแล้วกันฮะ โอเคครับนี่คือเฟสแรกครับแล้วติดเครื่องไปแล้วครับเครื่องที่สองติดไปแล้วฮะ เหมือนจะเข้ามาช่วยครับบิดแล้วหนึ่งเหมือนจะตัดสินใจเพื่อจะเข้ามายกช่วยตรงนี้ครับผม แต่เหมือนได้ยินเสียงหัวใจ killer ไกลๆฮะยังไงตัดสินใจยกเลยไหมยกเลยแล้วกันฮะ ตอนนี้ยังเนียนเนียนอยู่ครับผม เหมือนจะไล่ต่อไหม ตัดสินใจไปไล่บิดแล้วหนึ่งครับผม แต่แต่โอ้โหเปลี่ยนใจกลับมาเล่นกับเซมากองดองต่อครับผมแต่ฉากออกมานี้เอาเพื่อนปั่นไฟอยู่เพื่อนต้องวิ่งหนีไปก่อนนะโอ้โหไม่โดนนะจังหวะนี้โอ้โหฉีกมาเล่นได้อย่างสวยฮะ เอาตัดมาอีกทีนึงบิดแล้วชิ่งโดนเข้าไปแล้วฮะ บิดแล้วชิ่งโดนเข้าไปแล้วครับผม เหมือนจะฉีกเข้าบ้านใหญ่หรือเปล่าฮะจังหวะนี้เอาติดเครื่องที่สามไปโอ้โหมันไวอะไรขนาดนั้นฮะ โอ้โห ทีมทีมเขามาอย่างเข้มครับผมโอ้โห บิดขี้เกียจหนึ่งทีมาอย่างเข้มฮะ เหมือนยังไล่อยู่นะเหมือนยังไล่บิดแล้วชิ่งอยู่ครับผม โอ้โหโดนเข้าเต็มอกฮะดอกนี้ โอ้โหติดเต็มอกจุ้งเต็มหัวใจไหมว่าโอ้โห ขอบคุณการติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเฟสแรกโดยไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะ เรียบร้อยครับผม ตัดมาตรงนี้ปั่นสองในบ้านใหญ่ฮะระหว่างบิดแล้วหนึ่งกับบวมบวมฮะ เอาวิ่งติดนะวิ่งติด วิ่งติดตรงนี้ วิ่งติดตรงนี้ เอาโดดหน้าต่างเลยแล้วกันนะ เอา จังหวะนี้ถือว่าหลบไม่พ้นนะ ฉมวกพี่เขาเร็วและแรงจริงฮะต้องยอมรับเลย เหมือนจะไล่ต่อไหมฮะ อ้าวตรงนี้ตัดมา regroup ครับผม บิดแล้วหนึ่งเหมือนจะหลุดหรือเปล่าครับ เหมือนได้ยินตรงนี้นะฮะ เหมือนจะไล่คนตรงนี้ครับผม น่าจะโดนบวมๆหรือเปล่าฮะตอนนี้สับสนไปหมดนะ เหมือนจะเจอครับผม เหมือนจะเจอครับโอ้โหเต็มอกครับดอกนี้อือหือแล้วเครื่องสี่ติดไปแล้วด้วยฮะ ทีมงานเขาปั่นไฟแบบฟ้าแลบเกินนะผมบอกเลย บิดแล้วหนึ่งน่าจะเข้าเฟสสองครับผม โอ้โห แล้วจะเข้าไปเช็คในบ้านใหญ่แล้วเครื่องประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ อือหือ ตรงนี้ฮิวกันอยู่ครับบิดแล้วหนึ่งฮะ บวมบวมเหมือนจะเข้าไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับผม ตรงนี้ยังฮิวอยู่นะครับ บวมบวมเอายังไง โอเคครับทำการฮิวเสร็จเรียบร้อยครับคู่นี้ เหมือนเขา เหมือนเขาจะเหมือน killer จะคุมได้ทั้งเครื่องทั้งคนนะตรงนี้ สถานการณ์เหมือนจะโมเมนตัมเบี่ยงกลับไปทาง killer ครับผม แล้วเห็นแล้วด้วยฮะ แล้วเล่นแล้วด้วยครับผมโอ้โห บิดแล้วหนึ่งน่าจะไม่รอดนะโดนอย่างนี้เข้าไป เอาไงครับ บิดแล้วหนึ่งจะจะพาเขาฉีกออกตำแหน่งเล่นหรือเปล่า จะดึงออกหรือเปล่า โอ้โห นั่นห้อยพระเอาไปแล้วครับโอ้โหบวมบวมปั่นไฟฮะ บวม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 เอาสุดจริงครับตายยากซะงั้นโอ้โห โอ้โห ล้มเลยครับบวมบวมล้มเลยฮะ โอ้โห เสมากองดองเหมือนจะเห็นตำแหน่งท่ออยู่ตำแหน่งแถวกระท่อมนะครับผม แต่ยังตัดสินใจที่จะไม่เปิดประตูนะฮะ เหมือนกับว่า killer มาเช็คประตูบานนี้ด้วยครับผม แล้ว killer ยังไงเหมือนจะมาเช็คประตูบานนี้หรือเปล่าบิดแล้วหนึ่ง เหมือนจะเจอนะครับผมถ้าอย่างนี้เหมือนจะเจอนะฮะ โอเคครับเหมือนจะเจอจริงครับผมแล้วจะไล่หรือเปล่าฮะ เพราะว่าบิดแล้วหนึ่งฉีกออกมาไกลมากฮะโอ้โหอย่างแม่นครับโอ้โหนึกว่าเกม พับจี ฮะ ยิงอย่างแม่นนึกว่าเกม พับจี ครับเมื่อกี้ไม่ไม่ติด scope เลยครับผมโอ้โห เหมือนจะไม่ไล่ต่อนะครับผม เหมือนจะโซนคนที่นอนอยู่ด้วยฮะ บวมบวมถือว่าแย่ฮะ ตัดมาที่เซมากองดองฮะยังเนียนอยู่หน้าประตูครับ ประตูเหมือนจะแตะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วด้วยฮะ และประตูนี้ บิดหนึ่งยังเปิดไม่เสร็จด้วยฮะ แล้วโดนแขวนเรียบร้อยครับผม เอาละฮะเอายังไงดียังไงดีลำบากจังเลยฮะ มันตึงไปหมดครับตอนนี้ บวมบวมเหมือนจะเฟสแรกฮะเพิ่งล้มฮะ แล้วเขาเหมือนจะเห็นรอยวิ่งของบิดแล้วหนึ่งจริงๆฮะบิดแล้วหนึ่งเหมือนจะฉีกมาตรงนี้จะรอดไหมฮะเหมือนเขาจะดักหน้าประตูโอ้โห เหมือนจะดักหน้าประตูฮะ เอ้าส่วนบอมบอมหลุดจากฮุกเฉยเลยครับผม โอ้โห อะไรวะน่ะ หลุดจากฮุกเฉยเลยครับหลุดจากฮุกมาเปิดประตูเฉยเลยฮะ แล้วมีโอ้ลัสเดมากองยังไม่ออกครับยังเนียนอยู่หน้าประตูรอรอ save เพื่อน support เพื่อนอยู่ฮะ หลอกไฟไปหนึ่ง step ครับผม จังหวะนี้ต้องยิงเอาติดครับผมโอ้โหถ้าติดอย่างนี้คือแย่ครับถ้าติดอย่างนี้คือแย่ฮะ เหมือนจะเก็บสองครับ เหมือนจะเก็บสองฮะ โอ้เราท่อเปิดแล้วครับตัดสินใจออกเลยครับผม โอ้โห แล้ว killer ปิดท่อฮะ ถือว่าจบเกมครับตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันครับผม ว่าใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้ฮะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับอะไรมันจะตึงได้ขนาดนี้ฮะ อะไรมันจะปานนั้นครับผมโอ้โห อะไรมันจะปานนั้นนะฮะ บอกเลยว่าอะไรมันจะปานนั้นนะ เดี๋ยวสรุปคะแนนสักครู่นะครับผม อือหือ ไม่น้อยหน้ากันเลยครับสองทีมนี้ เดี๋ยวสรุปคะแนนสักครู่นะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ฮะ โอ้โห